อยู่กับใครอะไรยังไง
ตอนนี้เหรอคะ ตอนนี้พี่ยุ้ยอยู่กับแฟนคลับที่ใจดีค่ะ ค่ะ
แสดงว่าเราก็ไม่ได้
ตอน ตอนนี้อยู่กับพี่ยุ้ยอยู่กับแฟนคลับใจดีค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นเทรนเนอร์สอนเดินแบบค่ะ แล้วก็ เอ่อ เป็นครูสอนเดินแบบ
รู้จักกันมานานขนาดไหน เราถึงมั่นใจที่แบบไปอยู่กับเขา
ก็ คือ ด้วยเซนส์มั้งคะ ค่ะ เพราะว่าคือตอนแรกก็เราก็เป็นแฟนคลับกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเขาก็ชื่นชมพี่ยุ้ย แล้วก็มีช่วงหนึ่งพี่ยุ้ยไป เอ่อ ไปบวช ไปบวช ไปบวชพราหมณ์นะคะ แล้วแฟนคลับคนนี้ก็ช่วยพี่ยุ้ย คือช่วยแบบให้มีงานทำ ให้มีที่อยู่ แล้วก็แบบ คืออยู่กับแฟนคลับคนนี้ค่ะ รู้สึกว่าพี่ยุ้ยแบบว่าเซฟแล้วก็อบอุ่นค่ะ แล้ว แล้วพี่ยุ้ยมั่นใจ เพราะว่าตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ก็ ห้า เดือนกว่าแล้วค่ะ ก็ยังเหมือนเดิมค่ะ โดยที่เขาไม่หวังอะไรเลยจากพี่ยุ้ยค่ะ คือเป็นคนที่พี่ยุ้ยประทับใจ แล้วก็มีบุญค่ะที่ได้เจอแล้วก็ได้อยู่ด้วยค่ะ
พอจะบอกได้ไหมครับว่าเป็นใครอะครับ
คือพี่ยุ้ยอยากจะบอกค่ะ แต่ตอนนี้ก็ อืม คือส่วนตัวพี่เขาเองเขาก็ไม่อยากเปิดเผยค่ะ เพราะว่าเขาอยาก เอ่อ อยากมีเวลาเป็นส่วนตัวค่ะ เพราะว่าอย่างพี่ยุ้ยบางทีต้อง ต้องเจอสื่อ ต้องอะไร ต้องแบบ คือคิดว่าพี่เขา พี่เขายัง ยัง ยัง ยังอยากมีโลกส่วนตัวกับครอบครัวอยู่ค่ะ
พี่ยุ้ยกลัวประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเหมือนคราวก่อนไหมคะที่แบบพอไปอยู่กับเขาแล้วแบบมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ คือเราพยายามจูนเข้าหากันค่ะ ก็จะไม่ ไม่ให้มีเรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นค่ะ ที่ผ่านมาเขาก็ดีค่ะ คือเขาเปิดโอกาสให้พี่ยุ้ยทำอะไรที่พี่ยุ้ยอยากทำก็ได้ แล้วเขาไม่บังคับพี่ยุ้ยแบบ คือบางทีให้อิสระยุ้ยมากอะไรเงี้ยค่ะ ไม่เหมือนแบบ เหมือนกับพี่ยุ้ยถูกกักขังอะไรเงี้ยค่ะ ค่ะ ค่ะ
แสดงว่าอยู่กับเขาแล้วเราสบายใจใช่ไหมครับ
สบายใจค่ะ มีอะไรเราก็เปิดอกคุยกันค่ะ แล้วก็คือนอกจากพี่ที่เขาใจบุญมีเมตตาแล้วยังมีแฟนคลับคนอื่นๆด้วยค่ะ ที่ช่วยเหลือพี่ยุ้ยแล้วก็เมตตาพี่ยุ้ยค่ะ เวลาไปไหนอะไรเงี้ยก็จะมีคำแนะนำให้พี่ยุ้ยก็จะมีโอกาสก็จะตามมาแม้กระทั่งลูกศิษย์ค่ะ ตอนนี้ลูกศิษย์ทุกคนก็น่ารักค่ะ ยุ้ยอยากจะแบบ เอ่อ บอกพี่ๆสื่อมวลชนหรือพี่ๆที่อยู่ที่นี่นะคะ ยังไงก็ช่วยกัน เอ่อ ยุ้ย พี่ยุ้ยขอฝากลูกศิษย์ด้วยนะคะ เวลาไปไหนมาไหนนี่คือก็จะแบบตามมาเชียร์กันตลอด แล้วก็แบบมีโน่นมีนี่ก็จะแบบว่าพาพี่ยุ้ยไปเที่ยวเอย พาไปทานข้าวเอย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือน่ารักมาก ตอนนี้ชีวิตพี่ยุ้ยก็มีความสุขดีค่ะ
ไปอยู่กับเขาต้องมีข้อตกลงอะไรกันไหมครับ เกี่ยวกับเรื่องการอยู่อาศัยต้องทำงานอะไร
ก็ตอนนี้คือเขาอยากให้พี่ยุ้ยอยู่ อยู่ไปก่อน เพราะว่าตอนนี้พี่ยุ้ยยังไม่มีที่อยู่ค่ะ คือจนกว่าพี่ยุ้ยจะอาจจะทำงานได้สักพักหนึ่ง อาจจะมีคอนโดหรือว่าซื้อบ้านได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้พี่เขาช่วย ช่วยพี่ยุ้ยเก็บเงินอยู่ค่ะ
คือแพลน
คือ
อนาคตมีการอยากจะซื้อบ้านที่อยู่อาศัย
ใช่ค่ะ อนาคตอยากมีค่ะ แต่ตอนนี้คือเขาก็ เขาไม่อยากให้พี่ยุ้ยใช้เงินเยอะ อยากให้ประหยัด เพราะว่าถ้า ถ้าไม่งั้น ถ้าเกิด ถ้าเกิดพี่ยุ้ยไม่ประหยัด พี่ยุ้ยก็ คือ ก็จะพูดยากนะ ก็จะแบบ ถ้าพี่ยุ้ยไปเช่าอยู่ ก็ ก็อยู่ตามลำพังมันก็ทุกคนก็เป็นห่วงอะค่ะ เอ่อ แฟนคลับใจบุญผู้นี้ก็อาจเป็นห่วง แล้วก็ไม่อยากให้พี่ยุ้ยอยู่คนเดียว
เออ
พี่ยุ้ยยังต้องไปหาคุณหมออยู่ไหมคะ
อย่างตอนนี้งาน
ทุกวันนี้ก็พี่ยุ้ยไปหาคุณหมอทุกนัดเลยค่ะ แล้วคุณหมอก็จัดยาให้ แล้วคุณหมอก็ happy มากค่ะ ตอนนี้ค่ะ
อาการไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงแล้วนะตอนนี้
อย่าง
ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงค่ะ พี่ยุ้ยก็รู้สึกมีความสุขมาก ใน โดยเฉพาะในวันนี้นะคะ อยากบอกสื่อว่า คือต้องขอบคุณนะคะ คุณป๋องซีบริดมากค่ะ ที่ให้โอกาสพี่ยุ้ยได้มาณที่นี้ ได้มาเดินแบบ แล้วได้มาเจอเจอพี่ๆสื่อมวลชน แล้วก็เจ้าภาพที่จัดงานนี้ให้พี่ยุ้ยได้มาทำงานที่นี่ และทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องค่ะ
คือช่วงนี้ไม่ค่อยเครียดหรือว่าไม่ค่อยมีอะไรมาให้กังวลเหรอคะ
ก็ตอนนี้เหรอคะ ก็ อืม คือเครียดน้อยลงค่ะ ไม่ ไม่มีอะไรค่ะ คือพยายามเดินทางสายกลางค่ะ คือเอาธรรมะค่ะ มา มายึด ยึดเหนี่ยวจิตใจค่ะ ค่ะ แล้วก็พี่เจ้าของบ้านที่อยู่ด้วยนี่เขาก็แบบเป็นที่ปรึกษาค่ะ มีอะไรก็ปรึกษาพี่เขา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พอเราสบายใจขึ้นแล้วงานที่เข้ามาติดต่อเราเยอะแยะขนาดไหนครับพี่
ตอนนี้เหรอคะ ตอนนี้เรื่องงานใช่ไหมคะ พี่ยุ้ยตอนนี้ได้รับเลือกให้ ให้ เอ่อ เล่นหนังสั้นนะคะ ของ เอ่อ ปปส.ค่ะ ค่ะ วันศุกร์นี้ค่ะ นอกจากงานนี้แล้ว ก็ฝากด้วยนะคะ พี่ยุ้ยก็อยากมีงานทำ เพราะพี่ยุ้ยอยากมีคอนโดเป็นของตัวเอง อยากมีบ้านเป็นของตัวเอง
ตอนนี้รายได้รายได้ต่อเดือนพอใช่ไหม
ก็มีงานติดต่อเข้ามาบ้าง
คือมันไม่แน่นอนอะ ทุกวันนี้พี่ยุ้ยก็อยู่อย่างประหยัดพอเพียงค่ะ ค่ะ ก็พยายามประหยัด แล้วก็เราไม่เป็นหนี้ใครก็ดีที่สุดแล้วค่ะ ค่ะ
แต่ก็มีงานติดต่อเข้ามาบ้างใช่ไหมครับ
ตอนนี้ก็มีงานติดต่อเข้ามาบ้าง แล้วพี่คนนี้นะคะ ที่เขา เขาเหมือนคอย support พี่ยุ้ยอยู่ด้วยค่ะ ที่พี่ยุ้ยอยู่กับเขาเนี่ย เขาก็พยายามป้อนงานให้หางานให้ค่ะ ทุก ทุกทางค่ะ แต่เขาไม่ได้เอาเปอร์เซ็นต์อะไร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ
อืมค่ะพี่ยุ้ยเมื่อกี้เห็นบอกว่าเตรียมตัวเป็นเทรนเนอร์ขึ้นแท่นเป็นเจ๊ดันส่งเด็กเข้าประกวดแล้วตอนนี้
ค่ะ ก็ส่งลูกศิษย์ค่ะ ค่ะ ส่งลูกศิษย์เข้าประกวด ก็ถ้า ถ้ามีโอ ก็คือ คืออยาก อยากช่วยให้เขาได้ถึงฝันน่ะค่ะ อยาก เพราะว่าเขาจะได้แบบ เอ่อ ถึงฝันที่เขาต้อง คือที่จะก้าวต่อไป แล้วก็มีรายได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นอกจากจะแบบว่า เอ่อ เอาตังค์คุณพ่อคุณแม่เรียนหนังสือ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เด็กๆเราตอนนี้มีกี่คน
เด็กๆตอนนี้เหรอคะ อืมก็ ตอนนี้พี่ยุ้ยสอนเป็นคอร์สๆนะคะคอร์สหนึ่งก็ season one ก็เอ่อเก้าคน แล้วก็ season สองก็ห้าคนอย่างเงี้ยค่ะค่ะก็ไม่เยอะ
มีคนเข้ามาเรียนเยอะขนาดไหนครับ
ตอนนี้ก็มีเรื่อยๆค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้ก็ก็มี
อันนี้ถือว่าเป็นอาชีพเลี้ยงตัวเราเลยไหมคะตอน
ตอนนี้ก็ ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งค่ะพี่ยุ้ยจะสอนค่ะเป็นคอร์สจบไปแล้วก็วันที่สามสิบเอ็ดนี้ พี่ยุ้ยก็จะเอา season หนึ่ง season สองมาจัดแฟชั่นโชว์ค่ะค่ะ
เรียกได้ว่าเด็กๆเรียกได้ว่าตอนนี้เด็กๆที่เรามีก็คือเริ่มมีผลงานแล้วใช่ไหมคะ
ขอให้พี่ๆติดตามกันนะคะ ค่ะทุกคนก็เริ่มมีผลงานค่ะพี่ยุ้ยหวังว่าเอ่อ เอ่อ เขาจะได้มีงานทำแล้วก็พวกพี่สื่อๆช่วยสนับสนุนกันด้วยนะคะ
เห็น
ถ้ามีงานอะไรตอนนี้ก็ อยากจะเรายังไม่เป็นทางการเกี่ยวกับเอเจนซี่ค่ะ แต่วันหนึ่งเราเราคิดว่าจะหางานให้น้องๆแล้วก็แบบอาจจะเป็นเป็นทางการค่ะตอนนี้ก็
เบื้อง
กำลังทำโรงเรียนอยู่ยังไม่เสร็จดีค่ะ
เบื้องต้นตอนนี้ก็คือยังไม่มีบริษัทหรือชื่อบริษัทเป็น
ตั้งใจจะ
แบบทางการใช่ไหมคะ
จะเปิดโม
ตอนนี้ตอนนี้เรายังยังไม่เป็นบริษัทค่ะค่ะ ยังไม่เป็นแบบ เอ่อสถาบัน <chuckles>
แบบนี้เรียกพี่ยุ้ยว่าเป็นผู้จัดการอย่างนี้ได้ไหมครับเป็นแบบที่แม่
พี่ยุ้ยเหรอคะพี่ยุ้ยอืมพี่ยุ้ยยังไม่ได้จัดการร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะแต่พี่ยุ้ยก็ทำหน้าที่ ส่วนของพี่ยุ้ยอะไรเงี้ยค่ะคือสอนน้องแล้วก็แบบ train บางสิ่งเกี่ยวกับเออเกี่ยวกับ อาจจะเป็นบุคลิกหรือว่าสอนเรื่องแบบพี่อาจจะไม่เก่งเรื่องมารยาทอะไรเงี้ยค่ะก็อาจจะสอนเรื่องมารยาทอะไรเงี้ยค่ะแต่มีพี่ๆที่ แฟนคลับที่พี่ยุ้ยนับถือที่เขามีบุญคุณกับพี่ยุ้ยเนี่ยเขาก็แบบช่วยอะค่ะมาช่วยพี่ยุ้ยตรงนี้พี่ยุ้ยก็เลยไม่เหนื่อย
เห็นพี่ยุ้ย
ค่ะ
เห็นพี่ยุ้ยแบบว่าได้ส่งเด็กไปประกวดนางงามเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ได้
ค่ะค่ะวันนั้นก็ส่งส่งไปแล้วค่ะสี่คน ค่ะก็รอรอผลอยู่ค่ะวันที่หนึ่งกรกฎาคมถ้าไงเจอน้องๆก็แบบ ลุ้นๆหน่อยนะคะช่วยลุ้น
พี่คะขออนุญาตถามเด็กๆที่เราได้มานี่คือเราคัดมาจากไหน
คือน้องๆที่มาเรียนค่ะเรียนด้วยแล้วก็เขาก็แบบว่าเออพ่อแม่เขาไว้ใจให้มาเรียนกับเราอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แบบ พ่อแม่เขาก็แบบ happy แล้วก็พอใจที่จะส่งน้องๆให้น้องๆได้ได้สมัครแล้วก็ประกวดค่ะ
ตอนนี้สถานที่ที่เราสอนเราสอนอยู่ที่ไหน
เอ่อตอนนี้เหรอคะอยู่แถวแจ้งวัฒนะค่ะบางทีก็อาจจะอยู่แถวไอด้าราชเทวีค่ะค่ะ
รับเป็นจ็อบๆอะไรอย่างนี้ไปเหรอครับหรือว่ายังไง
แต่ต เป็นเป็นเป็นคอร์สค่ะเป็นคอร์สค่ะแต่ตอนนี้เราก็แบบมีตึกที่แบบว่า เรียนประจำอะไรเงี้ยค่ะค่ะก็ ก็มีเป็นของของเราที่แบบเรา เอ่ออาจจะแบบเสียค่าเช่าไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
เคยมีใครชวนลงทุนให้เปิดแบบเป็นบริษัทของเราตัวเองแบบจริงจังแล้วมีหุ้นส่วนอะไรอย่างงี้ไหมครับ
ตอนนี้เหรอคะก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะค่ะ ก็คือก็มีค่ะคนที่ชวนพี่ยุ้ยไปไปไปสอนอะไรเงี้ยค่ะเป็นโรงเรียนเป็นสถาบันที่ใหญ่ แล้วก็แบบเป็นอาจจะเป็นโรงเรียนใหญ่แบบเป็น เอ่ออินเตอร์อะไรเงี้ยค่ะก็กำลังคุยอยู่ค่ะค่ะแต่ตอนนี้ก็โรงเรียนก็ยังไม่เสร็จค่ะ ตอนนี้ก็ยังยังเหลืออีกหลายอีกสองเดือนซึ่งต้องรอ confirm หรืออะไรแต่ตอนนี้ก็สอนโรงเรียนที่ตัวเองรับผิดชอบไปก่อนค่ะ